คลังเตรียมงบ 3 แสนล้านเยียวยาโควิด -19 เน้นอัดฉีดเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ โฆษกกระทรวงการคลังเผยเตรียมงบ 3 แสนล้านคลอดมาตรการฟื้นฟูเยียวยาเศรษฐกิจสู้โควิด -19 เผยโครงการเราชนะรับสิทธิ์แล้ว 32 ล้านราย ดันยอดใช้จ่ายทะลุ 2 แสนล้านบาทเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2564 ที่ผ่านมานะคะ รายงานว่านางสาวกุลยาตันติเตมิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง และโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงกรณีประชาชนจำนวนมาก เรียกร้องให้รัฐบาลเร่งควบคุมการระบาดของโรคโควิด -19 และเร่งอัดฉีดเม็ดเงิน 2-3 แสนล้านบาทในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม 2564 เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจว่ารัฐบาลได้เตรียมงบประมาณการเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ไว้แล้วกว่า 3 แสนล้านบาท โดยในส่วนของมาตรการของกระทรวงการคลังที่พิจารณาจะเป็นการช่วยอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ลดภาวะของประชาชนและกระตุ้นการใช้จ่าย การบริโภคภายในประเทศเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ หลังจากที่ผ่านมากระทรวงการคลังติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด และสถานการณ์ต่างๆที่อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ มีการออกมาตรการเพื่อรองรับสถานการณ์ต่างๆอย่างต่อเนื่อง โดยมาตรการระยะต่อไปจะพิจารณาอย่างเหมาะสม สอดคล้องกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจในแต่ละช่วงเวลา ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชน ก็ต้องรอดูข่าวสารกันต่อไปนะคะ ว่าจะมีการเยียวยาโควิด หรือการฟื้นฟูเศรษฐกิจในรูปแบบไหนออกมาให้เราได้ ชื่นใจกันบ้างนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ